กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบก จัดการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศึกชิงแชมป์ Isuzu Euro ไฟว์ Max แบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง ประเภทคือ ประเภทรถหัวลาก และประเภทรถสิบล้อลากพ่วง ซึ่งจะเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆ ที่มีความท้าทายเฉพาะทาง อาทิ การขับรูปตัว เอส และจอดให้ตรงจุด การขับสลับช่องจอด การขับในพื้นที่จำกัด และการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัย สำหรับสุดยอดนักขับรถบรรทุกที่สามารถผ่านบททดสอบสุดท้าทาย ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ประเภทละสามอันดับ ได้รับรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งล้านบาท พร้อมโล่เกียรติยศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์มิจิมาสะโคโนะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศค่ะ ท่านประธานคะ แล้วรถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันปีนี้ต่างจากปีอื่นๆยังไงบ้างคะ
はい、えー、今年はですね、えー、いすゞ、えー、キングオブトラック、えー、ユーロファイブマックス、えー、という、えー、ユーロファイブに適合した、えー、車をですね、コンテストに、えー、使わせていただいております。えー、こちらの車はですね、えー、ユーロファイブ、えー、適合ということで、えー、エミッションのですね、えー、排ガスがクリーンに、えー、なっているということに加えまして、えー、その、その上で、えー、パワフル、えー、それと、えー、ハイパフォーマンス、えー、それに加えて、えー、非常に、えー、燃費性能に優れているということになっております。えー、我々ですね、ライフサイクルソリューションというコンセプトを掲げま、掲げておりますけれども、えー、それによってですね、お客様の、えー、コストが下がって、えー、さらにお客様の利益が、えー、増えるとえー、いうことを目指してですね、えー、さらに、えー、こういったモデルを、えー、プロモートしていきたいと思っております。
ท่านประธานฮาตะบอกว่ารถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองในปีนี้ เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ Isuzu King of Trucks Euro ไฟว์ Max รถบรรทุกรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเช่น AdBlue ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังคงให้สมรรถนะยอดเยี่ยม พลังจักรประหยัดสุด และ เป็นไปตามแนวความคิด Isuzu Life Cycle Solution ที่จะช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานและบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดสำหรับการแข่งขันดีๆ เพื่อช่วยเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขนส่งและการขับรถอย่างถูกต้องนะคะ หวังว่าอีซูซุคงจะ รับรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ